หน่อยบุษกรเผยภาพตั้งท้องลงในอินสตาแกรมงานนี้ทำเอาฮือฮา เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่แสนจะอบอุ่นสุดๆ ยิ่งกว่าพระอาทิตย์อีกละค่ะสำหรับครอบครัวของนักแสดงชื่อดังอย่างเคน ธีรเดชกับหน่อยบุษกรวงศ์พัวพันธ์พร้อมทั้งลูกชาย2คนน้องเคนและน้องจุน นอกจากนี้หลายๆคนจะได้เห็นความรักที่สามีภรรยามีให้กันแล้ว ก็ยังเห็นโมเมนต์พ่อแม่ลูกที่ดูกี่รอบก็ต้องยิ้มให้กับความน่ารักอยู่ตลอด โดยล่าสุดในอินสตาแกรมของหน่อยบุษกรเธอก็ได้โพสต์ภาพของตัวเองที่ถ่ายหน้ากระจก ตอนที่ยังตั้งท้องอยู่เมื่อ 13 ปีที่แล้ว ซึ่งเป็นวันเกิดของน้องคุณลูกชายคนโต โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า เด็กในท้องแม่วันนั้นเป็นวัยรุ่นแล้วในวันนี้ แฮชแท็ก พี่เขา 13 แล้ว ร่วมสุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะ ครอบครัวน่ารักและอบอุ่นมากๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ